ทั่วโลกของเรานะคะก็จะมีนกเงือกอยู่ 56 ชนิดนะคะ แต่ในประเทศไทยของเราเนี่ยมีทั้งหมด 13 ชนิดด้วยกัน เรื่องของทางตรง อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะได้เจอทั่วไปนั่นก็คือการลักลอบล่าสัตว์ทางหน่วยราชการเนี่ยก็ต้องดูแลน้องๆ ด้วยอาหารของน้องและสถานที่ต่างๆนะ ซึ่งใช้เงินจำนวนมากเลยทีเดียวนะทุกคน และนี่ก็เป็นที่มาของการจัดโครงการ Nutribird รักนกเงือกด้วย pamornchaisupply และ Nutribird ตอนนี้มินอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาร่วมกันอนุรักษ์นกเงือกในประเทศไทย และมินก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ ก็อยากจะมาร่วมกันในการอนุรักษ์ในครั้งนี้ ใครที่อยากจะมาร่วมเข้าโครงการนี้ฟังดีๆทุกคนนะ
สำเพ็งโบ๊เบ๊บลูเขากุย
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ birdyard channel ทุกคนคะวันนี้มินจะมาพูดถึงเรื่องนกเงือกกันค่ะ ว้าวแข้งเหลืองมาด้วยนะคะ น้องแข้งเหลืองยืนบนนี้ค่ะลูกโอเค วันนี้ไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องน้องไววิลลี่นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของนกเงือกนะทุกคน ในช่วงของเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นช่วงของการล่าลูกนก และหนึ่งในการถูกลักลอบค้าสัตว์ หรือว่าลักลอบล่าสัตว์นกเงือกเป็นอันดับต้นๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมินจะมาบอกเล่ากันว่านกเงือกเนี่ยทำไมถึงช่างน่าสงสาร และถูกลักลอบได้มากที่สุดนะนกเงือกนะคะ หรือว่าฮอนบินเป็นนกที่ขึ้นชื่อเลยนะว่าเป็นนกโลกล้านปี เพราะน้องๆนะคะกำเนิดในโลกใบเนี่ยตั้ง 45 ล้านปีนะทุกคน และในทั่วโลกของเรานะคะ ก็จะมีนกเงือกอยู่ 56 ชนิดนะคะ แต่ในประเทศไทยของเราเนี่ยมีทั้งหมด 13 ชนิดด้วยกัน ต้องเกริ่นก่อนนะว่านกเงือกเป็นนกที่อยู่ในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์นะเขาต้องการแหล่งที่อยู่อาศัยที่สมบูรณ์จริงๆ เพราะน้องก็จะหาผลไม้รากไม้หลากหลายชนิดในป่าเอามากินแล้วก็ดำรงชีวิตเป็นปีๆ เพราะฉะนั้นนกเงือกนะคะ ก็จะหาแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ หรือป่าที่สมบูรณ์เท่านั้นค่ะ และอย่างหนึ่งนะคะ นกเงือกเนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าเป็นนักปลูกป่าตัวยงเลยทุกคน นกเงือกนะคะ ก็คือนักปลูกป่าเรามาอนุรักษ์นกเงือกเนี่ยก็หมายความว่าเรากำลังอนุรักษ์ป่านั่นเองหนึ่งชีวิตของนกเงือกนะคะ เท่ากับการปลูกต้นไม้เนี่ย500,000 ต้นเลยนะ นกเงือกนะคะ ก็จะออกหาผลไม้ที่หลากหลายในป่าใช่ไหมอย่างที่เกริ่นเอาไว้ ในขณะที่น้องกินผลไม้ไปเนี่ยเมล็ดพวกผลไม้เนี่ยก็จะตกตามพื้นป่า ก็ทำให้เกิดต้นไม้เนี่ยแหละเขาถึงได้เรียกว่านักปลูกป่าตัวยงเลยนะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูลักษณะของนกเงือกกันว่านกเงือกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันค่ะ นกเงือกเนี่ยจะมีลำตัวที่ค่อนข้างใหญ่ใต้ปีกของน้องนะคะ จะไม่มีขนคุมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่น้องบินเนี่ยเสียงจะค่อนข้างดังเลยทีเดียว ลักษณะของปากน้องเนี่ยจะค่อนข้าง ยาวเลยเหมือนไดโนเสาร์เลยทุกคนแล้วก็จะมีโหนกอยู่บนหัวนะน้องจะอาศัยอยู่ในโพรงไม้นะอาหารหลักๆของน้องเนี่ยก็จะเป็นพวกผลไม้ค่ะส่วนพวกแมลงหรือสัตว์ตัวเล็กๆนะคะก็จะเป็นอาหารเสริมนะทุกคนตะกี้นะคะเราพูดถึงนกเงือกเนี่ยอาศัยอยู่ในโพรงไม้ต้องบอกก่อนนะว่าโพรงไม้ของนกเงือกเนี่ยเขาไม่ได้เกิดขึ้นเองเหมือนนกตัวเล็กๆที่เขาสร้างรังนะทุกคนแต่เขาจะอาศัยโพรงไม้จากการเจาะแล้วนะคะของนกหรือว่าสัตว์ตัวอื่นก็พูดง่ายๆนกเงือกเนี่ยก็เหมือนกับไปอาศัยโพรงไม้ของนกตัวอื่นนะคะส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะเป็นพวกนกหัวขวานเนอะที่เขาจะแบบเจาะเอาไว้นะคะนั่นแหละค่ะนกเงือกก็จะไปใช้ต่อแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกต้นนะที่ว่านกเงือกจะไปอาศัยทำรังอยู่ในนั้นได้ทุกคนซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหายากจริงๆสำหรับนกเงือกเนี่ยและทุกคนรู้ไหมคะว่านกเงือกใกล้สูญพันธุ์ด้วยแล้วใกล้สูญพันธุ์เพราะอะไรจริงๆมันมีทั้งทางตรงทางอ้อมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราพูดในวงจรชีวิตของนกนะคะเกิดมาจากการผสมเลือดชิดนั่นเองสมมตินะคะลูกไปผสมกับพ่อแม่ลูกหลานที่ได้ออกมาเนี่ยจะไม่ค่อยแข็งแรงผู้ที่แข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีชีวิตรอดผู้ที่มีชีวิตรอดก็จะถ่ายทอดพันธุกรรมไปให้ลูกหลานต่อไปจริงๆแล้วมันก็เป็นวัฏจักรของธรรมชาติตัวที่แข็งแรงที่สุดก็จะได้ดำรงชีวิตอยู่ต่อนะคะแต่มันก็เป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วหลักๆของการที่จะเกิดการสูญเสียเนี่ยมันก็จะมีทางตรงทางอ้อมที่มินได้บอกไปเริ่มจากทางอ้อมก่อนก็จะเกิดจากการที่มนุษย์ของเรานะคะก็ได้เข้าไปบุกรุกในพื้นที่ของป่าอาจจะขยับขยายอาณาเขตก็ทำให้นกเงือกเนี่ยไม่มีแหล่งที่อยู่อาศัยนะต้องออกหาแหล่งที่อยู่อาศัยนะหรือถ้าไม่มีจริงๆก็ต้องใช้ชีวิตหรือว่าชะตากรรมตรงนั้นนะซึ่งมันก็ไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตของนกเงือกเลยนะทุกคนส่วนในเรื่องของทางตรงอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะได้เจอทั่วไปนั่นก็คือการลักลอบล่าสัตว์นะคะหรือว่าการค้าสัตว์การซื้อขายแบบผิดกฎหมายมินก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันรณรงค์ในเรื่องของการลักลอบค้าสัตว์แบบผิดกฎหมายกันซึ่งในแต่ละปีก็จะมีการปราบปรามลักลอบค้าสัตว์มินขออนุญาตเรียกว่านกเงือกนะคะที่จับมาได้เนี่ยเรียกว่าเป็นของกลางก่อนแล้วกันเนาะนอกจากการดูแลที่ต้องให้เหมาะสมกับน้องแล้วนะยังต้องใช้กำลังคนกำลังทรัพย์อีกนะคะหน่วยทางราชการเนี่ยก็ได้ทำการปราบปรามในการลักลอบล่าสัตว์มาเป็นประจำเป็นระยะระยะนะคะเป็นทุกๆปีเลยนะปัญหาที่เจอคือนกเงือกที่เราจับมาแล้วไม่สามารถที่จะกลับไปสู่ป่าได้ด้วยข้อจำกัดในการแหล่งการจับและพฤติกรรมของนกที่ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตในป่าได้ตามปกติหลังจากที่พลัดพรากจากป่านั้นมาแล้วรวมถึงโภชนาการที่มีความซับซ้อนของนกเงือกและการเพาะพันธุ์ของนกเงือกนะคะที่ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยทีเดียวและ Nutribird เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นนะไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่กำลังศึกษาพัฒนาวิจัยเกี่ยวกับอาหารนกเงือกซึ่งตอนนี้ Nutribird เนี่ยมีอาหารเฉพาะนกเงือกนะคะนั่นก็คือ Nutribird H16 นั่นเองในสูตรนี้นะคะเป็นสูตรแรกเลยนะคะที่วิจัยกับนกเงือกจริงๆทั้งยังเหมาะสมกับสุขภาพนกและจำกัดปริมาณธาตุเหล็กให้ต่ำนะคะ 85 ppm ด้วยเทคโนโลยีเทคนิคต่างๆที่ทันสมัยนะคะมาแปรรูปเป็นอาหารนก Nutribird H16 ทำให้นกเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตมีสุขภาพที่แข็งแรงและยังสามารถขยายพันธุ์ต่อไปได้อีกด้วยนะที่มินเล่ามานะคะเพราะใกล้จะถึงในช่วงของการล่าลูกนกจากป่านั่นเองนะและตอนนี้ pamornchaisupply แล้วก็ Nutribird นะคะจัดโครงการ Nutribird รักนกเงือกซึ่งในโครงการนี้ตระหนักถึงปัญหาที่เจอก็อยากจะมาร่วมรณรงค์การล่าลูกนกออกจากป่าให้มันหมดไปและนำอาหารที่เหมาะกับนกเงือกจริงๆเพื่อให้นกเงือกเนี่ยได้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดำรงชีวิตขยายเพาะพันธุ์ในอนาคตต่อไปค่ะเดี๋ยวมินขอขยายความอีกนิดนึงนะคะมินอาจจะพูดรวบรัดเกินไปนะนกเงือกที่ได้มาจากของกลางมาน้องเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับไปสู่ผืนป่าได้ทางหน่วยราชการเนี่ยก็ต้องดูแลน้องๆด้วยอาหารของน้องและสถานที่ต่างๆนะซึ่งใช้เงินจำนวนมากเลยทีเดียวนะทุกคนและนี่ก็เป็นที่มาของการจัดโครงการ Nutribird รักนกเงือกด้วย pamornchaisupply และ Nutribird ตอนนี้มินอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะมาร่วมกันอนุรักษ์นกเงือกในประเทศไทยและมินก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะก็อยากจะมาร่วมกันในการอนุรักษ์ในครั้งนี้ใครที่อยากจะมาร่วมเข้าโครงการนี้ฟังดีๆทุกคนนะมีกฎกติกาเนี่ยไม่กี่ข้อค่ะข้อแรกนะคะบอกเล่าเรื่องราวดีๆของท่านมีความประทับใจกับอาหารนกแก้ว Nutribird อย่างไรบ้างด้วยภาพนิ่งหรือว่าจะเป็นวิดีโอนะคะก็ได้นะหลังจากนั้นแล้วก็ทำการโพสต์ในสื่อออนไลน์นะคะเปิดสาธารณะด้วยนะสามารถโพสต์ได้ทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือจะเป็น TikTok YouTube อันได้หมดเลยนะพร้อมทั้ง #Nutribird รักนกเงือกจากนั้นนะแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปโพสต์ใต้คอมเมนต์ของโพสต์ใน We Love Pet นะคะซึ่งเดี๋ยวมินจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างใต้นะทุกคนและทุกโพสต์ที่ได้รับที่ทำถูกต้องนะคะในระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2567 จะมีมูลค่าโพสต์ละ 100 บาทค่ะซึ่งตรงนี้นะคะจะเปลี่ยนไปเป็นอาหารนก Nutribird และมอบให้กับสถานีเพาะเลี้ยงนกน้ำบางพระในวันที่ 30 มิถุนายน 2567 และยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะใครที่แฮชแท็กแล้วก็ทำถูกต้อง pamornchaisupply จะมีสุ่มจับผู้โชคดี 20 ท่านรับ Nutribird อาหารสำเร็จรูปขนาด 800 กรัม หรือ 1 กิโลกรัมท่านละ 1 รางวัลค่ะกำหนดการวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ณ สถานีเพาะเลี้ยงนกน้ำบางพระจังหวัดชลบุรีค่ะตรงนี้นะคะก็ขอเป็นสักขีพยานนะคะในการส่งมอบบุญกุศลนะคะของทุกๆท่านในครั้งนี้ด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะและนี่นะคะก็เป็นโครงการดีๆนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันรณรงค์ด้วยกันนะแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่านกเงือกเนี่ยเปรียบเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ด้วยนะทุกคน มานี่ลูก นกเงือกนะมีพฤติกรรมในการใช้ชีวิตคู่แบบรักเดียวใจเดียว เขาก็จะอยู่กันจนแบบแก่เฒ่าหรือว่าตายจากกันไป ตัวเมียก็จะเลี้ยงลูกในโพรงไม้ถ้าผ่านไปประมาณสัก3วันแล้วเนี่ยตัวผู้ยังไม่มาป้อนอาหารตัวเมีย ตัวเมียก็จะเริ่มกระเทาะปากโพรงนะคะ เพื่อที่จะออกมาหาอาหารได้นะ ถ้าตัวเมียออกมาแล้ว นั่นหมายความว่าลูกนกที่อยู่ในโพรงก็จะไม่ได้ถูกการดูแล และน้องก็จะเสียชีวิตในที่สุดนะคะ หรือบางทีนะคะทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตอยู่ในโพรงไม้นั้นเลย เนื่องจากตัวเมียยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างอ่อนแอนะทุกคน และตัวใดตัวหนึ่งตายนะคะ ก็จะไม่จับคู่อีกเลยนะ ก็จะอยู่แบบโดดเดี่ยวแบบนี้ไปตลอดชีวิตนะทุกคน เขาถึงได้ให้สัญลักษณ์นกเงือกว่าเป็นนกแห่งรักแท้ค่ะทุกคนคะมินขอฝากอีกนิดนึงนะผู้ที่มาเที่ยวป่าหรือบุกรุกป่าอยากให้คิดดีๆ การทำลายแบบนิดเดียวเนี่ยส่งผลกระทบที่มหาศาลจริงๆ ไม่ใช่แค่ต้นไม้จะตายไปนะคะ แต่เหล่าสรรพสัตว์ที่อยู่ในป่าก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยนะ และก็จะค่อยๆสูญพันธุ์ไปนะทุกคนสงสัยน้องเขาอยากกินโกลเด้นฟีดมากเลยนะ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงมินก็ขอเชิญชวนมาร่วมรณรงค์อนุรักษ์นะนกเงือกกันนะคะ ในโครงการ Nutribirdรักนกเงือกนะ มาร่วมทำกิจกรรมกันเยอะๆกันนะคะ ใต้คลิปนี้มินจะแปะลิงก์เอาไว้นะ ยังไงลองเข้าไปอ่านแล้วก็มาร่วมเล่นกิจกรรมกันนะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้มินต้องขอลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ติ๊งๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย